กินข้าวแล้วหนูกินยังลูก
กินแล้ว
ทานข้าวกับอะไรคะ
ทานข้าวกับ
หันมาสิลูก
กับอันนี้ กับลูกชิ้น
กิน อ๋อเหรอไปซื้อที่ไหนมา
ตรงเซเว่น
เหรอไม่เห็นซื้อมาเผื่อยายเลย
ก็ก็มันไม่ให้ซื้อสองอันอ่ะ
ใคร ใครไม่ให้ซื้อสองอัน
ป๊าป๊า
อ๋อป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊าทำอะไรให้กินลูกชิ้น
อือฮึ
อร่อยป่ะ หรอ แล้วแม่แม่
แม่แม่ก็อยู่นี่เอา
หืม
แม่แม่ก็อยู่นี่
อ่ะแล้ววันนี้หนูไม่ทำอ่าขนมเหรอคะวันเนี้ย
ไม่ทำ
อืม ไปฉีดวัคซีนมา แล้วเขานัดเมื่อไหร่อีกอ่ะ
เขานัดวันวันที่หนูเกิด กำลังที่จะไปโรงพยาบาล เขานัดวันที่ที่หนูจะไปโรงพยาบาล
ไปทำอะไรโรงพยาบาล
ก็ไปฉีดยาไง
แล้วไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
ร้องไหมเนี่ย
ร้อง
อ้าว ไม่กลัวแล้วทำไมร้องอ่ะ
ก็แค่ร้องเฉยๆกลัวฉีดแรง
อ๋อกลัวฉีดแรง ก็บอกพยาบาลบอกฉีดเบาๆนะคะ
พยาบาลเขาไม่เขาไม่ได้ยิน
เขาบอกเขาบอกยายสั่งให้ฉีดเบาๆถามยายไหนก็บอกยายอ้วน รู้ป่ะ อืม เคยไปฉีดวัคซีน
แต่ว่าที่หนูไปมีโรงพยาบาลสองสองอันเลยนะ
ไหนที่ไหนมั่งอ่ะ
ที่ ข้างๆบ้านหนูแล้วแล้วก็ ที่ไกล
หรอ
อือฮึ
นั่นกินอะไรอ่ะน่ะ
กินหมู
นั่นหมูเหรอน่ะ ใช่เหรอเหมือนแป้งเลยอ่ะ
ไม่ใช่สิไก่
อ๋อ อร่อยเหรอ
อร่อย
อือหือ
มันกรอบ
มันกรอบ มันกรอบหรือมันเหนียว
มันกรอบแล้วก็เหนียวด้วย
อือหือเธอชอบเหรอ อือหือมือเปื้อนนั่นน่ะ ไปล้างมือไหม
เดี๋ยวไปล้างมือกัน
โอเค พอคุยเสร็จนางก็มาเป็นนาง